เราจะเชื่อมสองยุคเนาะ
ครับ
หรือเราจะ เปลี่ยนโลกใบนี้
อ่า
ในยุคนี้ให้ไปเหมือนยุคหน้า
ครับ
Change the world นี่เนาะ
ครับ
เพราะว่าโลกยุคหน้าเกิดขึ้นได้ ด้วยอานุภาพแห่ง บุญที่แต่ละท่าน
ครับ
ได้สั่งสมกันมาอย่างดีเป็นจำนวนมาก
ครับ
จนกระทั่งมีการบังเกิดขึ้นของพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าสังขบรมจักรพรรดิ ที่ปกครองทวีปทั้งที่ แค่พระเจ้า จักรพรรดิมาเกิดอย่างเดียวก็เหลือเฟือแล้ว
ครับ
ทวีปทั้งสี่ก็เป็นหนึ่งเดียวกันเลย นี่เนาะ ขาดแต่ความรู้ เรื่องที่จะทำให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะเท่านั้น แต่ว่าแค่พระเจ้าจักรพรรดิมาเกิดขึ้นก็มีศีลห้าเป็นปกติ
ครับ
มาถึงโลกในยุคนั้นเนี่ย ทุกคนมีศีลห้าเป็นปกติ เนื่องจากมียอมรับและเคารพรักเทิดทูนบูชาพระเจ้าจักรพรรดิ ซึ่งมีอานุภาพมากมีรัตนะเจ็ดประการ
ครับ
นั่นเป็นฐานอยู่แล้วเนี่ย เราลองนึกดูนะ และยังมีการมาเกิดขึ้นของพระศรีอริยเมตไตรอีกด้วย
ครับ
โอ้ มันยกกำลังกันไปตั้งเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
ความผาสุกที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆที่ เอามาเล่าสู่กันฟังนี่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากมายนะ
เออ
แต่เราพอที่เราจะสรุปได้ว่า หากเรายอมเอาศีลธรรมมาใช้
ครับ
อย่างเต็มที่เต็มกำลัง ก็จะเกิดขึ้นได้อย่างนั้นแต่ต้องทุกคนในโลก
ครับ
ไม่มีเว้นเลยแม้แต่เพียงคนเดียว อย่างนี้เนาะ ถ้าได้อย่างนี้แล้วก็เราสามารถนี่เลื่อนยุคหน้ามาสู่ยุคนี้ได้ นี่จ้ะ
ครับ
มันขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไหม
อ่า
อย่างนี้นะ ถ้าเราเอางี้ก็ได้ นี่แต่ถ้าหากเราอยากจะเป็นอย่างปัจจุบันมันก็อยากเป็นอย่างปัจจุบัน
ครับ
คือเราเสื่อมจากศีลธรรม เดินออกจากศีลธรรมไปเลย นี่เนาะ มันก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นอยู่สิ่งแวดล้อมก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ
ดูสิ นี่น้ำบาดาลท่วม
เออ
นี่เนาะ มันก็แปลกทีเดียว แล้วความเดือดร้อนอะไรเกิดเยอะแยะอุทกภัยวาตภัย อัคคีภัยโจรภัย ภัยเยอะแยะทุกชนิด
ครับ
สึนามิมั่งอะไรมั่งโน่นนี่เยอะแยะไปหมดเลย เรามาทวนกันนิดหน่อยจ้ะ แม้ในยามวิกาลนี่ซึ่งเป็นช่วงที่บุคคลส่วนใหญ่กำลังนอนหลับพักผ่อน บ้านเรือนในยุคนั้นก็ไม่จำเป็นต้องปิดประตูหน้าต่างเพื่อการขโมยแต่อย่างใด นี่เนาะ ไม่ต้องมีเหล็กดัดไม่ต้องมีอะไรเลย ด้วยเหตุนี้ในยุคสมัยของพระศรีอริยเมตไตรจึงไม่มี เรื่องราวที่เป็นข่าวเด่นประเด็นฮอต
ครับ
หรือเรื่องราวที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจอย่างเช่นในยุคปัจจุบัน
ครับ
นี่เนาะ อะไรอะไรมันก็ดีหมดเลยนะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้เป็นเช่นนี้ ทั้งนี้เป็นเพราะผู้คนในยุคนั้น ล้วนมันขวนขวายทำแต่ กุศลกรรมเพียงอย่างเดียว จะไม่มีการเบียดเบียนหรือแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน และปราศจากการเข่นฆ่ากันโดยสิ้นเชิง เมื่อไม่ฆ่าโรงงานผลิตอาวุธจะมีไหม
ไม่
ไม่มีเห็นไหมจ๊ะนี่ไง มิจฉาชีวะก็หมดไปอันหนึ่งแล้ว
ครับ
นี่ ถ้ามีศีลมีธรรม น้ำเมามีไหม
ไม่
สิ่งเสพติดมีไหม
ไม่
นี่ และหากรักเดียวใจเดียวสำรวมในกามเนี่ย ความเจ้าชู้มีไหม
ไม่
ไม่มีนี่ไงนี่ไง นี่ไง เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆก็เกิดขึ้น ดังนั้นคำภาษิตในยุคปัจจุบันที่ว่าจงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินนั้นน่ะ ก็จะหมดความหมายในยุคของพระศรีอริยเมตไตรไปในทันที
ครับ
นี่คือเรื่องราวที่เราจบเมื่อวานนี้นะ
ครับ
วันนี้ก็มาถึงตอนนี้ ความอัศจรรย์ลำดับที่ห้าต้องทวนก่อน
ครับ
ความอัศจรรย์ลำดับที่หนึ่งนักเรียนทวนดิจ๊ะ
เรื่องเศรษฐกิจอันที่สองสุขภาพอันที่สามครอบครัวอันที่สี่อาชญากรรม
อันที่หนึ่งคือ
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจนี่เนี่ยเพราะนั้นโอ้ถ้ารวยไล่เลี่ยกันอย่างนี้นะ
ครับ
นี่นะไม่ใช่จนไล่เลี่ยกัน <laughs> ถ้าจนไล่เลี่ยกันนี่
แย่
ธุรกันดารไหม
ธุรกันดาร
เหน็ดเหนื่อยก็ไปหมดเลยแต่นี่รวยไล่เลี่ยกัน
ครับ
เพราะเศรษฐกิจกับจิตใจไปด้วยกัน
ครับ
ที่เรากำลังจะฟื้นฟูนี่ไงอันที่สองอะไรนะจ๊ะ
สุขภาพ
ถ้าเกิดความแข็งแรงนี่เห็นไหมจ๊ะว่า อาชีพหมอพยาบาลเภสัชกรเนี่ย
ไม่
ไม่มีโรงงานผลิตยาแล้วก็ไม่มี
ครับ
นี่เนาะ เพราะว่าแต่ละคนแข็งแรงนั่น อายุแค่ 80,000 ปีนั้นโอ้ นี่ เนาะ
ครับ
หมดไปอีกแล้วนี่ แล้วว่าอาชีพที่ต่างๆที่เกิดขึ้นมาดูเหมือนจะ เกิดจากความบกพร่องของกายมนุษย์หยาบ
ครับ
ลองนึกดูสิ
อ่าใช่
น่าเนาะ
ใช่
เพราะความบกพร่องของกายมนุษย์หยาบเนี่ย
ครับ
จึงทำให้อาชีพต่างๆผุดขึ้นมาเยอะแยะ
เออ
ไม่ว่าพร่องทางกายหรือพร่องทางใจ
ครับ
เราลองนึกดูสิ
ใช่
นี่เนาะ อะไรทำให้พร่อง
อ่า
บาปอกุศลกรรมนั่นแหละ
ครับ
นี่ไง ที่ไปกดให้ตกต่ำ กิเลสกรรมวิบากเราคงตามนึกภาพออกใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
ถ้ากิเลสมันมากๆก็บังคับสร้างกรรมแล้วก็มีวิบาก อย่างนี้ พอวิบากขึ้นมา กายที่เคยสวยงาม เหมือนรถตัวถังดีๆก็ ไปถูกเขาชนก็ถูกเขาทุบซะบุบบูบี้อย่างเงี้ย
ครับ
อย่างงี้ไงนึกออกไหม
อ่า
นี่เห็นไหม การบกพร่องของกายและใจนี่แหละ พยามารนี่แหละทำให้อย่างนั้น จึงเกิดอาชีพขึ้นเยอะแยะ อันที่ อัศจรรย์ลำดับที่
สาม
คือ
เรื่องครอบครัว
เรื่องการครอบครัวเรื่องการครองเรือน ครอบครัวอบอุ่นอย่างนี้นะจ๊ะ ก็แปลว่า อยู่กันอย่างผาสุกเลยไม่ต้องมีความหวาดระแวงหรือทะเลาะเบาะแว้งกัน นี่เนาะ
ครับ
อ๋อลูกเต้าก็เห็นต้นแบบที่ดีก็เดินตามรอยตาม อย่างนี้ไง
ครับ
อบอุ่นเพราะฉะนั้นเด็กจิตใจดีไหม
ดี
สุขภาพจิตดีไหม
ดี
นี่ไงเด็ก ก็จะสุขภาพจิตดีมีสติปัญญาเหมือนผู้ใหญ่เพราะเห็นต้นผู้ใหญ่เป็นต้นบุญต้นแบบตั้งแต่ในบ้านและนอกบ้าน
ครับ
นี่เราก็มาดูยุคของเราว่ามีอย่างนี้บ้างไหม เป็นอย่างนี้บ้างไหม
เออ
ทั้งในบ้านนอกบ้าน ถ้าบ้านไหนมีก็น่าอนุโมทนาแต่ถ้ามีแค่เพียงในบ้านแต่นอกบ้านไม่มี
ครับ อ่า
มันก็ยังเป็นอย่างเทสภาพที่เราเห็นอยู่อย่างนี้แหละ
ครับ
ตามทันไหม
ผ่าน
อัศจรรย์ลำดับที่
สี่
คือ
อาชญากรรมไม่มี
ไม่มีนี่แปลว่าหมดไปอีกหนึ่งอาชีพแล้ว
อ่า ทหารตำรวจ
ตำรวจอัยการ
ศาล
ศาล
เออทนาย
ทนาย นี่เห็นไหมหมดไปอีกหลายอาชีพแล้ว
ครับผม
นี่ไงนี่ไง อาชีพทำกุญแจข้อมือขาย
ไม่มี
ทำกรงขาย ทำคุกทำตาราง
ไม่
ราชทัณฑ์มีไหม
ไม่
ไม่มีเห็นไหมเนี่ยหมดไปอีกอาชีพแล้วเนี่ยอีกกี่แล้วคนตั้งกี่อาชีพดูสิจ๊ะ อ๋อนี่ตัดเสื้อผ้าไปจะแต่งชุด ทั้งตำรวจทั้งผู้ร้ายเนี่ย มีไหม
ไม่
นี่ไงมันหมดไปอีกตั้งหลายอาชีพเลย ถ้าจิตใจของมนุษย์สมบูรณ์คุณด้วยศีลธรรม
ครับ
นี่เนาะ แต่ถ้าขาดศีลธรรมอาชีพต่างๆจะเกิดขึ้นมาเพิ่มขึ้น
ครับ
อาชีพนั้นอาชีพนี้อาชีพตามทันมา นี่ไงนี่ไงนี่ไงว่าศีลธรรมนี่จึงมีความสำคัญมาก เมื่อขาดผู้นำเราจึงต้องสร้างผู้นำ
ครับ
ในการฟื้นฟูศีลธรรมโลกคือศีลธรรมนะยังมีอยู่แต่ไม่ได้เอามาใช้ มันฟุบแฟบลงจะต้องมีผู้นำในการฟื้นฟูขึ้นมาเนี่ยฟื้นฟู นี่ไง และต้องเป็นศีลธรรมโลกด้วยแปลว่าต้องทำพร้อมกันไปทั่วโลก
ครับ
จะที่ใดที่หนึ่งหาควรไม่นี่นะนี่ความอัศจรรย์ในยุคพระศรีอริยเมตไตรเกิดมาแล้ว
สี่
สี่แล้วนะจ๊ะวันนี้ลำดับที่ห้า
ครับ
อยากฟังไหม
อย่าฟัง
ได้แก่เรื่องสภาพดินอากาศฟ้าและสิ่งแวดล้อม เราจะมาดูซิว่ามีน้ำท่วมไหม มีสึนามิไหม มีนู่นมีนี่ไหม อยากฟังไหม
อย่าฟัง
กลับดีกว่า
อ้าว
<laughs> นี่นะอาจจะแผ่นนะ โลกในยุคนั้น บริเวณพื้นที่ราบ จะมีลักษณะราบเรียบสม่ำเสมอกันเป็นหน้ากลอง
เออ
ในทุกๆพื้นที่ พูดได้เลยว่าไม่มีพื้นที่ใดในโลกที่จะมีลักษณะขรุขระ
เออ
หรือเป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนอย่างโลกในยุคปัจจุบัน เดี๋ยวขุดเดี๋ยวถมเดี๋ยวขุดเดี๋ยวโอ้ นี่เนาะ ไม่มี นี่เราค่อยๆนึกไป นี่เนาะ ไม่มีหลุมมีบ่อมีขรุขระ ราบเรียบ เป็นหน้ากลองเคยเห็นหน้ากลองไหม มันเรียบนี่เนาะ ส่วนสภาพภูมิอากาศในยุคนั้น จะไม่มีช่วงที่อากาศหนาวเกินไป ถ้าหนาวก็หนาวพอดีพอดี นี่นะ หรือร้อนเกินไปจนกระทั่ง ร้อนอะไรเงี้ยไม่มี นี่เนาะ ไอ้ที่เกินไปไม่มีมีแต่ร้อนพอดีพอดี จะมีอยู่เพียงฤดูเดียวเท่านั้นเนี่ย นั่นคือฤดูสบายตลอดทั้งป
โอี
นี่ จะมีฝนนิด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 หน่อยหน่อย ชุ่มชุ่มยำช่ำ
ว้าว
ประเภทอากาศวิปริตฝนตกช่วงหน้าร้อน หรืออากาศร้อนช่วงหน้าหนาว หรือภาวะโลกร้อน หรือมหันตภัยทางธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหว หรือน้ำท่วมอย่างในยุคปัจจุบันจะไม่มีให้เห็นเลยแม้แต่น้อย
โอ
โอ้้นี่อย่างนี้ดีไหม
ดี
โอ้ ถ้าสิ่งแวดล้อมดีเงี้ยนั่งสมาธิดีไหม
ดี
ถ้ากับว่าสิ่งแวดล้อมนี่ช่วยสร้างให้ใจกลับมาสู่ที่ตั้งดั้งเดิม
อ่า
กลับมาสู่ที่ฐานที่เจ็ดนี่ง่ายมากแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้น
อืม
เห็นไหมผู้บรรลุธรรมก็จะ เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะเลย
โอ้
นี่ไงเพราะสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่เป็นอุปสรรคแล้วเห็นไหมจ๊ะว่าทำไมเราจึงต้องเร่งฟื้นฟูศีลธรรมโลกให้หวนกลับคืนมาใหม่
ครับ ครับ
หรือเอาสองยุคลงไปเชื่อมกัน นี่ไง ตามทันไหม
ทาน
เอาอีกไหม
เอาอีก
ส่วนฝนฟ้าก็จะตกทั่วถึงกันในทุกพื้นที่
เออ
นี่ไอ้คำว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้า ไม่มีในยุคนั้นไม่มีตามทันไหม
ทาน
คือจะตกทุก15 วัน
เนอะ
แล้วก็จะตกในช่วงเวลาใกล้รุ่งโอ้หลับเป็นสุขสบายเลยโอ้ช่วงกำลังโอ้กำลังอุตุเลยนี่นะ ทุก15 วันแล้วก็กำหนดเวลาได้เลยนี่จะลองน้ำตอนไหน
เออ
จะงี้ไงจะงี้ไง เหมือนเปิดก๊อกปิดก๊อกเนี่ย ดังนั้นวิกฤตการณ์ภัยแล้งหรือคำพูดที่ว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้า จะไม่มีปรากฏให้เห็นในยุคของพระศรีอริยเมตไตรอีกต่อไป
โอ
โอ้้นี่ไงนี่ไงทำไมเราถึงอยากจะเชื่อมสองยุคให้มาอยู่ยุคนี้
ครับ
อาทานตาเห็น อย่างนี้ไง
ครับ
ทีนี้เราก็มาศึกษาสภาพของห้วย
นี่
หอหีบ <laughs> ไม่ใช่ห้วยหอนกฮูก ห้วยอย่างนั้น <laughs> ไม่มี เอาห้วยหนอง <laughs> ห้วยเดี๋ยวนี้นะเป็นห้วยหอนกฮูก
ครับ
เป็นห้วยแล้ง
ไม่ด้วยแหละ
ไม่มีน้ำแต่ก่อนห้วยจะมีน้ำ
ใช่
เราต้องเก็บเป็นหอนกฮูก
ครับ ไม่มีนะ
ห้วยแล้งงี้นะ อันนี้ห้วยหนองคลองบึงในยุคนั้น จะมีน้ำเต็มเปี่ยมอยู่เสมอ
เออ
นี่จ้ะ ไม่มีวันพร่องหรือล้นท่วมเหมือนอย่างปัจจุบันนี้
โอ้
ให้ผู้คนต้องเดือดร้อนอย่างในยุคของเราเลย
โอ้
ส่วนบริเวณริมฝั่งน้ำ ก็จะเต็มไปด้วยหาดทรายสีขาวโอ้ที่แลดูระยิบระยับ
ว้าว
สวยงามสะอาดตา อันนี้เรารีบทำเนาะจริงๆก็สวยกว่านี้เยอะ เอาพอเป็นไอเดียให้นึกออกนี่เนาะ นี่ริมฝั่งน้ำนี่นะ นี่ทั้งตามห้วยหนองคลองบึงอะไรต่างๆนี่นะ นี่จ้ะเอาอีกไหม
เอาอีกครับ
นอกจากนั้นน้ำจากแหล่งต่างๆห้วยหนองคลองบึงนี่นะน้ำฝน อะไรทั้งหมดนี่นะ ก็จะมีความใส เย็น สะอาดบริสุทธิ์
โอ้
และมีรสหวาน
ว้าว
สามารถดื่มกินได้ทันที
โอ้
โดยไม่ต้องผ่านเครื่องกรอง หรือเครื่องต้มเพื่อฆ่าเชื้อให้ยุ่งยากเหมือนในยุคปัจจุบัน เอาหมดไปอีกกี่อาชีพแล้วนี่
ปลาไม่ต้อง
กี่อาชีพเข้าไปอีกแล้ว เครื่องกรองเครื่องต้ม สารอีกอะไรต่างๆเยอะแยะฆ่าเชื้อ
โอ้
นี่น้ำดื่มน้ำขวดอะไรเนี่ย น้ำอโดดาษใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย นี่ตามทันไหม ทันเอาอีกไหม อ๋อนี่เห็นไหม แปลว่าอาชีพที่เกิดขึ้นมากนั้นเกิดจากความบกพร่องของกายและ
สี่
กายและใจของมนุษย์ที่ขาดศีลขาดธรรมนี่นะ ถ้ากายและใจของมนุษย์ทุกคนเนี่ย เสื่อมจากศีลธรรม สิ่งแวดล้อมก็จะเสื่อมโดยอาชีพต่างๆที่หลากหลายจึงเกิดขึ้นเยอะ เมื่อมีอาชีพก็ต้องมีการแข่งแย่งชิงดีกัน มีการแข่งขันกันมีคู่แข่งแล้วก็มีคู่แค้น เห็นไหมจ๊ะขบวนการยุติธรรมก็เกิดขึ้น
ครับ
นี่จ้ะ ซึ่งเกิดขึ้นในยุคของคนไม่มีศีลมีธรรมก็จะมีทั้งขบวนการยุติธรรมขบวนการยุติความเป็นธรรมและขบวนการอยุติธรรม เอามันหลายๆขบวนการเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันตามทันไหม เอาอีกไหม อย่าเอาเลยเนอะ
อ่า เราแทน
นึกออกไหมนึกออกป่ะจ๊ะ นี่ว่าอาชีพต่างๆนั้นเกิดขึ้นมา เพราะความบกพร่องของกายและใจของมนุษย์ทุกคนที่เสื่อมจากศีลธรรมนี่ไง เห็นไหม เพราะว่าศีลธรรมเนี่ยเป็นตัวหลักสำคัญเลย ที่จะทำให้ทุกอย่างฟื้นฟูสภาพดั้งเดิมให้หวนคืนมา นี่ไงล่ะจ๊ะนี่ไงทำไมเราต้องทำ เพราะฉะนั้นโครงการอะไรต่างๆจะวีสตาร์ก็ดี อุบาสิกาแก้วนอนก็ดีบวช พระธรรมทายาทก็ดีหรืออะไรอะไรต่างๆก็ดีนั้น ไม่ใช่เพื่อการอยากเด่นอยากดังเลยแต่เพื่อฟื้นฟูสภาพชีวิตของมนุษย์ยุคนี้และสิ่งแวดล้อม ให้เหมือนยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร
สาม
คือแทนที่เราจะคอยไปถึงอีกหนึ่งอสงไขยเศษ อาจดึงกลับมาสู่ในยุคของเราที่เรายังมีชีวิตอยู่อย่างนี้ไง มันก็แค่ง่ายๆก็แค่เราเว้นจากการฆ่าเว้นจากการลักเว้นจากการประพฤติผิดในกาม เว้นจากการพูดปด เว้นจากการดื่ม คล้ายๆเราตอนเรานอนหลับเราก็เว้นอย่างนี้อยู่แล้วแปลว่า24ชั่วโมงเราเว้นมาตั้ง8ชั่วโมงนี่นะ เราก็เพิ่มเวลาเว้นอีกแค่16ชั่วโมง
ครับ
แค่นั้นเอง นี่ไงเราก็จะได้เหมือนยุคพระศรีอริยเมตไตร ง่ายไหม ง่ายนี่เห็นไหมเอาอีกไหม ดังนั้นประเพณีการแห่นางแมวขอฝน พอฝนตกทุก15ฝนตกทุก15และตกตอน ใกล้รุ่งตกทุก15ตกตอนใกล้รุ่งนี่อย่างสม่ำเสมอ ตกทั่ว ฟ้านี่แท้ นี่เนาะ แต่นั้นประเพณีการแห่นางแมวขอฝนหรือพิธีเซ่นสรวงเจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าลุงเจ้าป้าหรือเจ้าอะไรก็แล้วแต่ เพื่อขอให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล อย่างเช่นในยุคปัจจุบันก็จะหมดความจำเป็นไปเลย แมวหมดอาชีพไปเลย หมดไปอีกอาชีพแล้ว อาชีพแห่ก็หมดอีกอาชีพขายอุปกรณ์การแห่หมดอีกแล้วนี่ อาชีพที่จัดเครื่องพิธีเซ่นสรวงเจ้าพ่อเจ้าแม่ หมดอีกแล้วเห็นไหมนี่หมดอีกตั้งหลายอาชีพเห็นไหม นี่ไงเราเริ่มพอนึกภาพออกไหม เพราะในยุคนั้นทุกพื้นที่จะมีแต่ความชุ่มชื่น และมีความอุดมสมบูรณ์พอๆกัน ทั้งโลก นี่จ้ะ ต้นไม้ใบหญ้าต่างเขียวขจี และดูงดงามไปทั่วทุกพื้นที่นี่ โอ้ไปไหนเราเปิดหน้าต่างเห็นโอ้ เขียวขจีใจสดชื่นไหม
โดย
น่ะเห็นที่รื่นรมย์เห็นไหมจ๊ะ
ครับ
ดอกไม้นานาพันธุ์ต่างก็จะผลิดอกออกช่อ ส่งกลิ่นหอมโรยละลื่นชื่นใจ เอาไปตลอดทั้งปี มีแต่ของหอมๆชื่นใจนี่เนาะ สวยๆงามๆเกิดขึ้นทั้งสิ้นเลย นี่แหละจ้าคือยุคของพระศรีอริยเมตไตร
อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย อย่าลืมกันบ้านนะคะ